วันนี้ติมมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำนี่เลยค่ะ กาแฟ Mountain Bird นั่นเองนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเจอปัญหาไม่อึดไม่แข็งไม่ใหญ่ไม่ยาวหรือว่าแบบโหยว่าขนาดนี้เรายังไม่ขันนะคะ วันนี้ค่ะแนะนำเลยค่ะ ดื่มกาแฟ Mountain Bird เนี่ยก่อนมีกิจกรรมเพียงแค่30 นาทีนะคะ บอกเลยค่ะว่าแฟนของคุณนะคะจะแบบพี่คะขออีกสักหนึ่งรอบนะคะฟินฟินตลอดทั้งคืนกันอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะหนุ่มๆนะคะ ใครที่อยากจะฟินกับคู่รักของคุณแบบยาวๆทั้งคืน วันนี้แนะนำเลยค่ะกาแฟ Mountain Bird นะคะ นอกจากจะทำให้ฟินแล้ว ยังบำรุงร่างกายอีกด้วยนะคะ มีสารสกัดไม่ว่าจะเป็นกระชายดำสมุนไพรรากปลาไหลเผือกค่ะ L-Carnitine zinc อะมิโน ที่จะบำรุงร่างกายให้กับทุกท่านนะคะ แข็งแรงและมีกำลังวังชากันด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถกดลิงก์ด้านล่างสั่งซื้อได้เลย แล้วมาฟิตนะคะมาแข็ง มาอึด มาทน และมีสุขภาพที่ดีกับกาแฟ Mountain Bird นั่นเองค่ะ